สังคมคาร์บอนต่ำ เป็นหนึ่งในทางออกที่ช่วยแก้ปัญหาโลกร้อน ลดความเสี่ยงและความรุนแรงที่จะทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ได้ สังคมคาร์บอนต่ำคือ สังคมที่ทุกคนและทุกภาคส่วนในสังคม ร่วมมือกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือลดการปล่อยคาร์บอนในกิจกรรมต่างๆ อย่างจริงจังและได้ผล ซึ่งทุกคนสามารถช่วยกันทำได้ เช่น รักษาป่าไม้ เพราะป่าไม้คือทรัพยากรที่สำคัญในการช่วยดูดซับคาร์บอนในชั้นบรรยากาศและกักเก็บไว้ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยการปลูกต้นไม้ ซึ่งต้นไม้จะช่วยลดอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของพื้นที่โดยรอบ จากการคายน้ำของต้นไม้ และ Eco-Friendly หรือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นอีกแนวคิดสำคัญของการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำ โดยการใส่ใจต่อสินค้าหรือบริการตลอดทั้งวงจรชีวิต ตั้งแต่จัดหาวัตถุดิบ การขนส่ง การผลิตหรือแปรรูป บรรจุภัณฑ์ การจัดจำหน่าย การตลาด การใช้งาน การกำจัดเมื่อหมดอายุ โดยขั้นตอนและกระบวนการทั้งหมดนี้ต้องปล่อยคาร์บอนและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด การปรับตัวในรูปแบบของสังคมคาร์บอนต่ำจะประสบผลสำเร็จได้นั้นมีหลายปัจจัย แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจของคนในสังคม ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างเป็นรูปธรรม เพียงทุกคนร่วมกันปรับตัว และพัฒนาให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิต ชุมชน ประเพณี และวัฒนธรรมต่อไปได้อย่างยั่งยืน ปตท.จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต